ครับวันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับโอ้ มาแล้ว เป็นไงครับ คิดฮอดบ้านเฮาบ่อากาศดีดีครับมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าแล้วครับไม่ไทยเบิ่ง มื้อนี้ผมก็มาส่งของเก่าแล้วครับมาเห็นบรรยากาศดีๆก็เลย ถ่ายให้เบิ่งครับ มัน มากับลูกชายใหญ่ ครับ มากับลูกชายใหญ่ ของเต็มรถแล้วครับ มื้อนี้ครับ มาเห็นบรรยากาศ ได้จอดท้ายให้พี่น้องเบิ่งพอได้หายคิดฮอดบ้านครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ โอ้อากาศหายใจโล่ง สบายปอดแล้วครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันนะครับ กดติดตามไว้นะครับบรรยากาศดีๆจังซี่ ถ่ายเบิ่ง กลางทางถนนครับสองฝากฝั่งทางครับ เอาครับ